อย่าได้ขาดแม้แต่วันเดียว หลับตานอนปาฏิหาริย์เกิดแน่ กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อย่าได้ขัดแม้แต่วันเดียวก่อนหลับตานอน ปาฏิหาริย์เกิดแน่ โอวาทธรรมหลวงปู่ตื้อ อาจารธรรมโม ผีกองกอยพยายามเข้ามาทำร้ายหลวงปู่ แต่ท่านก็รับมือกับพวกมัน ด้วยการนั่งสมาธิ และด้วยพลานุภาพของสมาธิ จิตพวกมันจึงไม่อาจทำอะไรท่านได้ ส่งเสียงกองกอยอยู่ในป่าหน้าตาหน้าขนลุก หลวงปู่แหวนผจญผีกองกอยในป่า ชาวภูไทยเชื่อว่ามันชอบอยู่ จวบจนกระทั่งรุ่งเช้า ผีกองกอยก็ไม่ยอมแพ้ขอขมาต่อหลวงปู่ทั้งสอง และได้นิมนต์ท่านไปยังอาศัยของพวกมัน ท่านจึงพบว่าแท้ที่จริงแล้ว ผีกองกอยนี้ก็คือคนป่า ซึ่งมีพฤติกรรมฆ่าและล่ามนุษย์ หลวงปู่แหวนผจญผีกองกอย เมื่อหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ จาริกมาถึงเทือกเขาใหญ่ ติดตาแขวงเมืองคำม่วน เป็นป่าดงเย็น อึมครึ้มเชื่อมโยงไปถึงเขตสุวรรณภูมิ ในตอนเย็นพบกับสถานที่เหมาะจึงได้ปรากฏ ภาวนาที่หุบเขาใต้เงื้อมผาแห่งหนึ่ง ทั้งสององค์ปรากฏห่างกันพอสมควร คืนนั้นต่างบำเพ็ญเพียรอยู่ในกลดเป็นปกติ ประมาณ3 ทุ่มในป่าเช่นนั้น ดูเงียบสงัดวังเวง ก็ได้ยินเสียงประหลาดคล้ายกับเสียงนกกลางคืนร้อง กองกอย เสียงนั้นดังขึ้นมา ดังรบกับล้อมรอบไปทั่วทิศ เสียงบีบเข้ามากองกอยกองกอย และมีแสงไฟคบนับสิบดวง หลังจากนั้นทำให้มองเห็นตัวผู้ได้ถือถนัด ร่างนั้นเป็นร่างของมนุษย์ประหลาด ขนาดเด็ก 13 ปีหรือ 14 ปี ผอมพุงโรผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกแบน บ่งบอกว่าเป็นคนป่า ทุกคนมีอาวุธประจำตัวคล้ายกับธนู แต่เล็กกว่าใช้คล่องตัวในป่า พวกเขาสะพายกระบอกไม้ไผ่ ใส่ลูกดอกอาบยาพิษ คนป่าร่างเล็กส่งเสียงรบกัน เป็นทอดๆ โอบล้อมกลดธุดงค์เข้ามาพอได้ระยะ ก็พากันยกหน้า ทึ่งเล็งเข้ามายังกลดทั้งสอง หลวงปู่ตื้อร้องบอกพอได้ยินว่า ท่านแหวน ระวังตัว แล้วทั้งสององค์ก็กำหนดทิศ หลับตาเข้าญาณในทันที เป็นไปโดยอัตโนมัติ ปรากฏว่าลูกดอกอาบยาพิษที่ระดมยิงเข้ามานั้น ตกร่วงภูห่างจากกลดทั้งสอง เป็นว่า เป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง พวกเขาทางคนป่าต่างแปลกใจร้องกองกอยกองกอย ดังกระหึ่ม แล้วระดมยิงลูกดอกอีก 2-3 รอบ ปรากฏผลเช่นเดิม คือลูกดอกตกลงดินก่อนที่จะไปถึงกลด ทำเอาพวกเขาตกใจกลัว ร้องกองกอยกองกอย แล้วต่างวิ่งหนีไปในความมืด เมื่อคนป่านี้กลับไป แล้วหลวงปู่ทั้งสองจึงได้ออกมานอกกฎ หลวงปู่ตื้อได้ถามว่า เป็นยังไงบ้างท่านแหวน ตับไตไส้พุงของท่านยังอยู่ดีหรือเปล่า หลวงปู่แหวนตอบไปว่า ผมนั่งรออยู่ ให้พวกมันมาเอาตับไตไส้พุงผมไปกิน ทำไมมันถึงไม่เอาก็ไม่รู้ ทั้งสององค์ได้เดินจงกรมไปจนดึกแล้วเข้าสมาธิต่อ ภายในกฎไปจนถึงสว่าง และในตอนนี้พวกคนป่ากลุ่มนั้นเข้ามาด้อมๆมองๆด้วยความเกรงกลัว หลวงปู่แสดงท่าให้พวกเขาเข้ามาใกล้ๆ ต่างค่อยๆเข้ามา ด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา มาหมอบนิ่งเอาหัวซุกดิน คล้ายสำนึกผิดและขอขมา พวกเขาเป็นพวกคนป่ากลุ่มหนึ่ง ชอบล่ามนุษย์เผ่าอื่นที่ล่วงล้ำเข้ามา แล้วเอาเนื้อแบ่งกันกิน พวกเขาได้นิมนต์หลวงปู่ทั้งสองไปยังที่พักของพวกเขา จัดอาหารป่ามาถวาย ก็มีเนื้อย่างสองก้อน ได้ความว่าเป็นเนื้อของคนแก่ ซึ่งยอมสละชีวิตของตน ให้เป็นอาหารของลูกหลาน หลวงปู่อยู่โปรดพวกชาวป่า หลายวันก็ได้เทศนาสอนพวกเขาให้เลิกการค้ามนุษย์ด้วยกัน เมื่อเห็นว่าพวกเขาเชื่ออย่างสนิทใจแล้ว ท่านทั้งสองก็ได้ออกเดินทางต่อ ด้วยความอาลัยอาวรณ์ของพวกเขายิ่งนัก ได้เห็นความเชื่อเรื่องของผีกองกอยในมุมต่างๆ กองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง ลักษณะรูปร่างจะเป็นผีที่มีขาเดียวบ้าง ก็ว่ามีปากเป็นท่อ เหมือนแมลงวัน เคลื่อนไปได้ด้วยการกระโดดไปด้วยขาข้างเดียว และส่งเสียงร้องว่ากองกอย อันเป็นที่มาของชื่อเชื้อ เชื่อกันว่ามีหน้าตาคล้ายกับลิงหรือค่างบ้าง บางทีก็เรียกว่าผีโป่งหรือผีโป่งค่าง สันนิษฐานว่าความเชื่อเรื่องผีโป่งหรือค่าง แก่หน้าตาน่าเกลียด ที่ไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ มีความเชื่อของคนบางกลุ่มว่า ถ้าได้ดื่มเลือดค่างจะทำให้ร่างกายอยู่ยงคงกระพัน เป็นอมตะ เชื่อว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่ค้างแรมในป่า วิธีการป้องกันคือ ให้นอนไขว่ห้างหรือชิดเท้าเข้าหากัน อย่านอนเอาขาหรือว่าเท้าออกจากเต็นท์นอน ชาวภูไทยที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อว่า ผีกองกอยเป็นผู้หญิงผมยาว แดง มีใบหน้าเรียวแหลม บางก็ว่ามีรูปลักษณ์ลักษณะเหมือนกับลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิง หรือลิงลมเสียอีก และเชื่ออีกว่าผีกองกอยเป็นผีที่มีครอบครัว บางก็อาศัยอยู่ในถ้ำหรือโพรงไม้ ออกหากินโดยการจับปลากินตามลำห้วย หรือแม่น้ำ บางครั้งก็แอบขโมยปลาหรือข้าวของของผู้คน อีกทั้งยังเชื่อว่าผีกองกอยนั้นชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรตรงกันข้ามกว่าความจริงเสมอ อีกทั้งยังเชื่ออีกว่า ผีกองกอยมีทรัพย์สมบัติสะสมอยู่มาก ซึ่งบางครั้งอาจไปพบทรัพย์สมบัติหรือปลาตกอยู่ทางหรือในป่า โดยไม่ทราบว่าเป็นของใคร หรือว่าใครเป็นเจ้าของ ถ้าหากเราไปพบเช่นนั้น ห้ามเก็บมาเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นของผีกองกอย ผีกองกอยนั้นจะตามทวงคืน โดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ด้วยกัน ล้วงเอาตับไตไส้พุง กินเป็นอาหารเช่นเดียวกับพี่ปอม ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกผีกองกอยล้วงควักอวัยวะภายใน นั้นกินจนเสียชีวิต เหมือนกับคนนอนหลับปกติ เรียกว่าการไหลตาย ผีลักษณะแบบเดียวกันกับผีกองกอย มีความเชื่อกระจายกันไปทั่ว ยังมีในประเทศมาเลเซีย ซึ่งเชื่อกันว่ามีคนป่าเผ่าหนึ่ง มีขาข้างเดียว ไม่มีสะเบ้าหัวเข่า ที่จีนก็มีความเชื่อว่า มีปีศาจชนิดเดียวกัน อาศัยอยู่ตามภูเขา มีขาเดียวตัวเล็ก แต่ผมยาว ตาโตหัวแหลม มักขโมยอาหารหรือสิ่งของของคนเดินทาง เมื่อถึงวันตรุษจีน ก็มักเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน เชื่อว่านำมาซึ่งความอัปยศ และใครจับตัวของมัน จะต้องเผชิญกับความโชคร้าย หรือเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแม้แต่ผีขาเดียว ที่ไปไหนมาไหนด้วยวิธีการกระโดด ของทวีปยุโรปก็มี มีการอ้างถึงผีกองกอยในวรรณคดีหลายเรื่อง อาทิ ในพระอภัยมณี หรือในเพชรพระอุมาเป็นต้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงมาอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ